งานบริการประชาชนชาวเมืองพัทยา สำนักการสาธารณสุข สำนักการสาธารณสุขมีหน้าที่ดูแลสุขภาพชาวเมืองพัทยาและนักท่องเที่ยว ตลอดจนการขออนุญาตจัดกิจกรรมการประกอบกิจการตามพรบการสาธารณสุขพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า การประกอบกิจการสถานที่จำหน่ายอาหารหรือสะสมอาหาร กิจการร้านสะดวกซื้อ ค้าปลีก ค้าส่ง ร้านอาหารที่สะสมอาหารที่เป็นของสดของแห้ง หรืออาหารในรูปลักษณ์อื่นที่ผู้ซื้อจะต้องนำไปประกอบหรือปรุงเพื่อบริโภคภายหลัง ยกเว้นจำหน่ายในตลาด เอกสารที่ใช้ในการยื่นคำร้อง หนึ่ง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านของผู้ขอใบอนุญาต หรือหนังสือรับรองบริษัท ในกรณีที่ผู้ขอยื่นใบอนุญาตขอในนามนิติบุคคล สอง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้าน หรือหนังสือรับรองบริษัทของผู้ให้เช่าอาคาร สาม สำเนาเช่าอาคารและสำเนาทะเบียนบ้านอาคารที่เช่า หรือหนังสือยินยอมให้ใช้สถานที่ สี่ หนังสือมอบอำนาจในกรณีไม่สามารถติดต่อได้ด้วยตนเอง พร้อมด้วยสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้มอบอำนาจและผู้รับอำนาจ ห้า ใบรับรองแพทย์ของคนทำอาหารไม่เป็นห้าโรคอันตราย หก แผนที่ตั้งร้าน เจ็ด รูปถ่ายสถานประกอบการมีรายละเอียดดังนี้ รูปถ่ายด้านหน้าร้าน ป้ายชื่อร้าน รูปถ่ายภายในร้าน โต๊ะ ที่นั่งรับประทานอาหาร รูปถ่ายภายในห้องครัว ตู้เก็บของ อ่างล้างจาน รูปถ่ายห้องน้ำ รูปถ่ายบริเวณที่ติดถังดับเพลิง รูปถ่ายบริเวณที่ตั้งถังดักไขมัน สามารถขอใบยื่นคำร้อง ยื่นคำร้อง ปรึกษา และสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สำนักการสาธารณสุขเมืองพัทยา โทร ศูนย์ สาม แปด สอง ห้า สาม สอง เจ็ด แปด ในวันและเวลาราชการ